สนทนาฮาเฮ ตอนโบ๊ะบ๊ะช่วงโควิดภาค2
รอมาตั้งนานในที่สุดก็ได้สักที
ได้เงินเยียวยา
ได้ปุ่มห่วงใยในที่สุดก็หยุดได้สักที ดีใจจริง
หมายถึงโรคหยุดแพร่ระบาด
ๆ ไม่กูหมายถึงส้มกว่าจะหยุดได้แม่งฝึกตั้งนาน กักตัวมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าชีวิตมีค่าตั้งมากมายก็วันนี้แหละ
ค่าอะไร
ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าบ้าน
เคอร์ฟิวมาตั้งนานเป็นยังไงบ้าง
ไม่มี
ไม่มีคนติดเชื้อเพิ่ม
ไม่มีจะแดกแล้วเนี่ย ให้เวลาแก้ไขมาตั้ง 5 ปีแล้ว ยังหน้าด้านจะเอาโอกาสอยู่ต่ออีก
หมายถึงการบินไทย
หมายถึงรัฐบาลห่วยแตก ตั้งแต่โควิดเข้ามาก็ห่วยแตกเป็นบ้า
หมายถึงการจัดการของรัฐ
ไม่กูหมายถึงร้านข้าวหน้าปากซอย ช่วงนี้ให้น้อยชิบหาย วันนี้รู้สึกคันคอว่ะ มึงว่ากูติดยังวะ
ไม่เพื่อนกูว่ามึงแค่หิวเหล้า
สักกรึบไหม
ก็มาดิครับ ช่วงนี้เขาให้ปรับตัวแบบ New Normal ว่ะ
New Normal นี่ใช่วงที่ร้องเพลงพูดไม่ค่อยเก่งป่ะ
นั่นมัน AB Normal รัฐต่อเคอร์ฟิวไปอีกเดือนว่ะ
เคอร์ฟิวนี่ใช่แมวตัวสีส้มๆป่ะ
นั่นมันกาฟิล
ขอสักหน่อยละกัน กลัวไม่ได้เล่น ช่วงนี้น้อยลงไปเยอะเลยว่ะ
หมายถึงผู้ติดเชื้อ
ใช่ แล้วก็คนที่บริจาคเลือดด้วย ยังไงก็ไปช่วยกันบริจาคหน่อยนะ เขาไม่ได้จ้างมาหรอก แต่อยากช่วยประกาศ เพราะช่วงนี้เลือดก็ขาด คนมาบริจาคก็น้อยลง
เอาเจ๋ง